ISUZU MU-X ปี 2017 ปรับโฉมครั้งยิ่งใหญ่ จัดเต็มทั้งภายในและภายนอก เน้นความสปอร์ตหรูหรา ตอบสนองการใช้รถของคนยุคใหม่ คันนี้บอกเลยประหยัดน้ำมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ดีเซล 1,900 ซีซี 150 แรงม้า พละกำลังดี เน้นความแรง ขับขี่สนุก นึกถึงรถให้นึกถึงเรา บริษัทวิชิตทวียนตการจำกัด สายด่วนโทร 0818942353 ช้าหมดอดเป็นเจ้าของนะคะ